ขอเช่าเขาได้ไหมล่ะเรื่อย
เสาสี่ต้นตรงนี้นะครับ
เรื่อยไฟอะเรื่อยอะน้ำมัน
ต้อง ต้องตัดเนาะตัดปูนนะครับ
อืม
ก็
เอ้ย
ช่วยกันหาม
โนเธอถ่ายคลิปบ่
อันนี้ก็ย้าย จะย้าย ตรงนี้นะคะออกย้ายไปข้างหน้าย้ายไปที่อื่นนะคะ
บอกไอ้พงด้วยไปเอา เลื่อยใดเข้ามาด้วย ไปถามไอ้พงไอ้เลื่อยเลื่อยใดนะไปจ้างมาเลยถ่ายเขาแล้วก็โดดเลย
ขอบคุณเลยนะครับเนาะ
กาแฟ
ที่เราต้องย้ายออกมีอะไรบ้าง
กาแฟมาเลย
แล้วก็เขตตรงไหนเนาะบริเวณนี้ที่อยู่ด้านหน้าตรงนี้ก็คือต้องเอาออกหมดเลย
กาแฟมา
มันมาซุ้มมาเราไปตั้งนู่นได้บ่ตั้งด้วย
จะย้ายตรงข้างหน้าบ้านนะคะ ไปอีกฝั่งหนึ่งเอาไปย้ายไปที่ใหม่นะคะ
พอกันสีนะได้อยู่
เขาต้องเหลือว่าอะไร
เอามันสีจะเอาได้อยู่เพราะว่ากันฉีดทั้งสีในเดียว
ต้องเหลือเรื่องค่าเดี๋ยวบนบ่ตั้งไหมบ่เหลือกองไว้ซะก่อน
บอกแล้ว
เมา
ถามไม่ยัง
ติดติดต้นจันหอม
นะ
ไปเรื่อยๆโอ้ยรถซอง
ติดต้นมะพร้าวนี่
นะ
เอาต้องเอาหลังคาลงอะลุง
บอลลงแล้วให้ตัดอีกหนึ่งเขาเรื่อยได้ได้บ่
ลุงเขาไม่มองตั้งเขาไม่มอง
เอาเพื่ออะไรพวกนี้
เขาไม่มองตั้งบ่
เอา
กระตันเอาสกัดมาครับเอาสกัดมาถ่ายอีกแล้วบ่ได้สักสองอาทิตย์นี่อย่าลืมนะครับลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะครับ
โอ้ย <laughs> อีหยังวะ
หรือท่านก็ซีเนี่ยเอาไปกองไว้กันมาเขาไม่มองติดตั้งกับตั้งค่ะมันก็แคบๆลงเนาะลวกหมดเลยเขาที่เนื้อก็
จะย้ายตรงนี้
ตั้งหลังคาขายแล้วก็ตั้งเราเดินถมดินใหม่
ไปไว้ที่อื่นนะคะ
ยา
โอ้ยมามามาดูมา
นั่นแหละเด็กคน
ว่ามันตัดมาได้เนี่ยมันต้อง
ขวานยังอยู่ใส่
ต้องเจาะ
พ่อเห็นขวานบ่
ก็ทมต้องเลิก
บ่เลิกกันคุณบ่ได้เลิกกระโดดเลย
มันติดต่อได้ปะเนาะ
ใช่นี่แม่ใช่เนี่ย
อย่าเพิ่งถ่ายอย่าเพิ่งถ่ายไปเอาค้อนหาค้อนหายังมาก่อน
เลิกตุลา ใช่ตัดออก
ใส่
เอา
มันดูจะไปได้
มีค้อนมาพี่น้อง
ใส่บุ๊กกดตัวแดงนี่นะ
ปูนดินแข็ง
กดแล้วก็ทายเลยเดี๋ยวหนุไปต่อเอา
ค้อนค้อนตีดาบพื้นได้ปะครับ มายืมหน่อยเร็ว
ใหม่มันแข็งได้ใหม่ตัดมันยาก
อัตโมยถาอัตมายถี
ก็ก็ ฉาบฉาบปูนแล้วด้วยเนาะ
ปูนก็ย่างหนาเดี๋ยว
อ่า
ต้องมาเอาเฮ็ดไม้เลยเฮ้ยกันว่านะ
กินข้าวยังครับ
ยกไม่ได้หรอก
แต่พ่อยังมาหมากเอาเฮ็ดไม้อยู่นะ
ฮะ
มากออกโลด
บ่มายกไปได้อยู่
เราจะยกไม่ไปเก็บของออกเลยครับ
ไม่ไม่ ตอนนี้ต้องขุด
โหแค่เสาถือว่าเทปูนน่าจะขุดลงไปอีก
เพราะว่าอันนี้มันเป็นไม้พันชาติ ไม้กระจะ
ลุงขุดลงไปลึกไหมตอนนั้นลุงขุดลงไปลึกไหม
ไม่ลึกครับประมาณสิบเซน
อ๋อไม่ลึก
ไอ้ยี่สิบเซนประมาณยี่สิบเซน
ก็ลึกอะกว่าจะกระเทาะปูนนี่ออกอยู่
เพราะว่าขุดลงไปมันก็เจอหินตัวนี้วานิกกี้ก็นักเลงใช่เดี๋ยวนี้โอ้ แต่ตัวเนี้ยมันตัดได้อยู่ครับเป็นไม้แดงธรรมดา อันนี้มันตัดไม่ได้ ตัดไม่เข้าด้วย
จะถอยหลังก็จบเลยใช่ไหมครับ
ก็จะเอาไปตั้งหน่อยหลังต้นมะยมเนี่ย
เอาที่ถมใหม่
ครับ
มันมีที่ตั้งแล้วนี่
เผื่อพวกพี่ๆมา
จะไปตั้งไหน
ถ่ายจะได้มีที่พักอืมของไม่มีประโยชน์หรือออกมันก็
ติดสายไฟติดอะไรไหมลุงดูสายไฟข้างบนยัง
อะไรครับ
สายฟงสายไฟดูยัง
ไม่มีครับมีมันแผงโซลาร์เซลล์ครับ
ไม่มีนะ
แสลงก็มีเด้อแสลง
เอานี่ออกนะนุนุเอ้ยเอาป้ายออกนะ
ของใคร
ไม่ออกอะ ออกยาก
ซื้อมาเก็บออกสนามล่างนะเพราะกันถ่ายอยู่แบบนี้ผู้ใดล่างนี่
ออกยาก
ของภาษา
หรือว่าออกยากหรือว่าออกยากนะ
มันแข็งเพราะว่าเขาเทยังคักอะนะเฮ้ยมัน
ตัดตัดอย่างเดียว
แมนตัด
มือสองมือก็บ่แล้ว
เขาหมากออกเฮ็ดใหม่สิคือกลัวอยู่ดอก
คอยคอยอัน
เขาหมากออกแล้วเขามุ่งใหม่ๆดีกว่าหมากถ้ากะซีออกแล้วเขาเฮ็ดโค้งใหม่เอาเอาแต่เสาไว้ก่อน
มันหายอย่างหายแดง
หมากออกไปซะก่อนหมากถ้ากะซีแล้วออกเสา มันยากอยู่ได้ออกที่หลัง
เอาไอเอานั่นเอาแสลงไปถังแสลงแสลงเขาอยู่พูดน่ะอยู่ข้างแท่นพระอันนั้นน่ะ
ติดมาโลดติดมาโลด
อยู่มองข้างไม่แบบนะครับ เพราะว่าจอบ่ได้แล้วมันแข็งแห้งเลย
ของสิส่งบ่นี่
ยังเดียวตัดเลยเนี่ย
ฮะ ของสิส่งบ่นี่
ตัดก็ตัดยากไม้นี่แข็งมาก ไม้พันชักเขาเรียก ไม้กระจะ
เตรียมส่งบ่ค่ะแล้วไปที่มาเอา
ตอกตะปูได้ตอกปูงอได้นี่นะ
มันใหม่ท่านสามเลย
เอ๊ะฮะบ่ได้แล้วเขาบ่มีเนาะอืมบ่ได้อะ
มาทางกระสีย้อนเอ็ดใหม่ย้อนแล้วเก็บไว้ไปก้อนทางกระสีก็ได้ ไปตั้งรัก
มากเอาแต่โค้งเนาะไว้โค้งสังกะสีตัวนี้นะนี่ออกจากหัวเสานี่
ช่วยเก็บป้ายหน่อยค่ะ เอาป้ายออก
บ่ต้องเอาออกไปนะ
อ้าวบอกบอกยังเป็นยังไงจ้ะเพื่อมันขาดมันยางจะผูกไหม
บ่ขาดยกแค่โค้งนี่บ่ขาดบ่ขาดยกแค่โค้งอืม
ยกยกไปมาเลยคืออันยกสารนะนะ
อืม
โอ้ยยังสามันเสามันนี่แล้วมันออกบ่ได้แล้วนี่
แม่น
ยกยกสารนั่นแหละ
ไอ้ ถอดไม้ข้อนี่ออกนี่ถอดแต่ไม้ข้อออกนี่
เออ
ถอนตะปูออกนี่
ขันยกเสานี่มันเจาะได้แล้วนี่จะมันเจาะซอยบ่มาแม่มาแม่คนละเสาละเสา มาคนละเสาแล้ว
บ่ได้ครับบ่ได้
มา
แข็งแห้ง
มันแข็งมันต้องเอาทั้งเทิงออกบนนี่เขาเทแบบยางหนาเลยอะทั้ง
หยุดโทรศัพท์นะตั้งหน้าที่เลยล่ะ
ซี่แพ็คทั้งอหยังลูก
มันมันมันหลายก็เพราะบุตรประยุทธ์เลย
เจ็ดนาที เป็นแล้ว
โคตรโพ่งมุ่งแตงหลายเอาได้ก่อนเอาค้อนเอาตะปูมา
แมนบ่เฮ้ยเฮ็ดจังซั่นมันสิบ่บึบลงบ่
ยกออกเด้อพี่น้อง
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้
เฮ้ย มันจะรอดแล้ว
นกก็ขอตัวอ่าไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ลุงก็กำลังจะทำการย้ายตรงข้างหน้าบ้านนะคะ
มันต้องมีแนวหับเลยเฮ้ย มันจะบึบลงเบิดได้เนาะ